โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านหนึ่งครั้งที่รายการแสกเวชั่นอยู่ผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่า GoldenSpatula หนึ่งครั้งกับครั้งนี้เรากลับมาสุ่มกาชากันทุกคน และที่ผมเคยบอกเอาไว้กับ Festive White Snake นะผมตู้กาชาที่ผมอยากจะสุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ที่เราบอกกันไว้ในคลิปสั้นคลิปยาวที่เคยผ่านมาว่าตู้นี้เนี่ยมันมีตัวละครที่ผมอยากได้มากๆเลยคือ Janna งูขาวนั่นเองทุกคนพาไปดูอีกรอบอยู่ไหนวะ นี่ ตัวนี้ที่อยากได้มากๆนะครับ ซึ่ง ผมก็จะพยายามให้ได้นะผม โดยการกดกาชานะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนเอฟเฟกต์กำจัดหนึ่งรอบ แบบนี้ อลังการตาแตกขนาดนี้มันจะไม่อยากได้ ถ้าแล้ว หนึ่งร้อยครั้ง จัดไปครับ ก่อนเริ่มคลิปกัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสนับสนุนผมง่ายๆเพียงแค่กดซื้อของผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ครับ หรือสามารถกดสมัครสมาชิกและ donate ทิปมีโดยตรงได้นะครับ เอานะ ไป ขอร้อง ฮึบ โอ้โห ไม่ได้ เอ้ย หรือได้วะ มันคืออะไร อันนี้ได้งูหรือได้อะไร ได้อะไรไหม โอ้โห ได้สัตว์เลี้ยงมา เป็นแบบตัวน้อง เอ้ย ไว้เคเวทีฟ โอ้ไม่ได้จริงๆด้วย โอ้ my god แต่ได้บัตรส่วนลดเพิ่มมาอีกแปดสิบแปดใบทุกคนนั้นแล้วเราจะใช้บัตรส่วนลดกันกับอีกหนึ่งร้อยครั้งครับ ขอให้ออกในครั้งนี้ให้มันจบแค่ตรงนี้พอ ขอร้องนะ จบนะ จบได้แล้วขอร้อง เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้ my god ไม่จบว่ะคุณ มาได้แล้ว เฮ้ย มาใช่ไหม มาใช่ไหม โอ้เว้ยเว้ยเหรอ หรือไม่ใช่ ได้เว้ยครับ โอ้โห ได้เว้ยมาทุกคน และ และอะไร และอะไร และ ได้แมปครับ โอเค เออแต่ที่อยากได้ไม่ออก ไม่ได้ แม่งไม่ได้ Janna โอ้ my god ทุกคน เอาวะ กดให้หมดเซให้หมดเป็น อาร์ พี ที่เหลือไป เผื่อได้ โอ้โหเศษล้วน โอเคทุกคน ถ้าใครอยากได้ก็ตามนั้นเนาะ ไม่ออกจริงๆว่ะ ผมกดสุดกราฟแล้วไม่ออกจริงๆคุณ จริงๆก็อยากยอมแพ้แล้วนะ แต่ใจบอกให้สู้อ่ะคุณ ต่อเลย กดทีละสิบพอนะครับตอนนี้ กดทีละร้อยไม่ไหวแล้ว เผื่อได้ โอ้ย ไม่ออก ไป เรื่อยๆเรื่อยๆรัวๆเลยรัวๆเลย โอ้โห เฮ้ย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  อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร โอ้โห เป็นท่าครับ ได้สแน็คครับ จะหมดตู้แล้วนะ ขอ ขอ Janna เหอะ ขอร้อง โอ้ ไม่ออก ไปไป เอาให้สุด เอาให้สุด โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้ว อันนี้แหละ ชัวร์ชัวร์ Janna ชัวร์ อ้าว เซราฟีน โอ้ย เซราฟีน อือหือ คุณ ล้างตู้ ฮึบ มาไหม ยังไม่มา อีกทีนึง ไปครับ มาแล้วแหละ รอบนี้ชัวร์ รับประกันเลย มาแล้ว ไม่มา โอ้ยมาได้แล้ว ขอร้อง มา อ่า เพน โคตรเพนเลย สักทีเหอะ สักทีเหอะ มาแล้วครับ มาแล้วชัวร์ชัวร์ไม่มีอะไรในตู้นี้แล้ว มันคือตู้สุดท้ายที่จะมา ไม่ใช่หรอ <laughs> โอ้ยแกมาทำไมเนี่ย โอ้โหโยเดะ โอ้ยเย้ยล้างตู้ มาได้แล้ว จริง ฮึบ ผมหมดตัวแล้ว ผมคงไม่ได้จริงแล้วแหละ โอ้สิ้นหวัง <laughs> อีกแค่สิบเจ็ดครั้งมันจะการันตีข้อสุดท้าย กดเลยละกัน และครั้งนี้ออกหรือไม่ ไม่ออก โอ้กดหนึ่งละกัน เผื่อเขาจะออกให้เรา ลองดูกดหนึ่งครับ โอ้โหวาสนาฝนหมอกอีกสักหนึ่งอะ อึ๊บ เศษงูขาวอีกที่หนึ่ง อึ๊บ เอ๊สูตรไหนก็ไม่ออกว่ะ อ่ะ สูตรหนึ่งไปเรื่อยๆไปสูตรหนึ่งใช้สูตรหนึ่ง เออหือยังไม่ได้ สูตรหนึ่งรัวๆครับสูตรหนึ่งรัวๆ อ้าว เออ และ สูตรหนึ่งจะมาไหม ไม่มาว่ะ ป้าครับกดต่อให้มันสุดกราฟครับ ผมไม่รู้จะกดยังไงแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันขาดอีกแค่นิดเดียวเราจะได้แล้วกับนางพญางูขาวเราพยายามอยากจะได้นะครับ ตอนนี้คือ ถ้าไม่ได้ก็เก็บเศษเอาจนการันตีครับทุกคน ไม่ออกจริงๆเว้ยเฮ้ย สักทีนะอย่าเล่นตัวเยอะนางพญางูขาวของเรา เจนน่า ฮึบ โอ้โห เศษล้วนๆเค็มปัด และสรุปทั้งสิ้น รวมทั้งสิ้นคือผมเปิดไม่ออกเลยจนกระทั่งครบ สองพัน เศษครับ และนี่คือทีสุดท้ายที่ผมได้เจนน่า กว่าจะได้เนาะ คำถามว่าโดนไปเท่าไหร่อะเหรอ ห้าร้อยสามทีครับสรุปรวมทั้งสิ้น สามแสน อาร์ พี ครับสำหรับ skin นี้ โคตรเจ็บเลยอ่ะ ถ้าชอบคลิปเปิดกาชาแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ